ยินดีต้อนรับกลับสู่ Driven Reivews World ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันอีกครั้งวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในกระบะไฟฟ้าไฮบริดที่กำลังสร้างกระแสแรงที่สุดในโลกตอนนี้นั่นคือ สองพันยี่สิบหก BYD Shark หก รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นคู่แข่งโดยตรงกับกระบะระดับตำนานจากหลายค่ายไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Ford Ranger Isuzu D-Max หรือแม้แต่รถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆจากแบรนด์ใหญ่ๆทั่วโลกและรุ่นนี้ยังเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความสนใจในเอเชียเป็นพิเศษเพราะให้ทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์ทันสมัยราคา เข้าถึงง่ายและสมรรถนะที่เหนือความคาดหมายมากกว่าที่หลายคนคิดไว้แบบชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย BYD Shark หกมาพร้อมรูปทรงที่คมชัดและแข็งแรงกว่าเดิมใช้เส้นสายแบบเหลี่ยมคมสไตล์ออฟโรดล้วนๆไฟหน้าเลดแบบ Full Matrix ที่ให้ลุคทันสมัยเหมือนรถอนาคตพร้อมไฟ Daytime Running Light เส้นยาวที่เพิ่มความโดดเด่นตั้งแต่ระยะไกลกระจังหน้าถูกขยายให้กว้างขึ้นเพื่อความดุดันและช่วยในการระบายอากาศมากขึ้นในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดกันชนหน้าถูกออกแบบให้สูงและแข็งแรงขึ้นรองรับการลุยแบบออฟโรดเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเขาลงทรายลุยโคลนหรือวิ่งทางวิบากหนักๆก็ยังทำได้โดยไม่ต้องห่วงว่า ห้าใต้ท้องรถจะเสียหายง่าย ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมแนวเส้นคมชัดชัดเจนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบแปด ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นย่อย ที่ให้ความรู้สึกลุยและมั่นคงบวกกับซุ้มล้อแบบเหลี่ยมหนาที่ช่วยให้ตัวรถดูแข็งแรงมากขึ้นบันไดข้างติดตั้งแบบแข็งแรงรองรับการขึ้นลงหลายครั้งโดยไม่สึกง่าย ส่วนท้ายรถมีไฟท้ายแบบทะแยงดีไซน์ใหม่ พร้อมแถบไฟเลดเต็มเส้นที่ช่วยให้มองเห็นได้ชัดในเวลากลางคืนประตูท้ายกระบะยังมีระบบช่วยผ่อนแรงเปิดปิดเบาแม้ใช้มือเดียวซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่กระบะยุคใหม่เน้นมากขึ้นทุกค่ายฝากระบะยังกว้างขึ้นเพื่อรองรับการบรรทุกแบบอเนกประสงค์เช่นอุปกรณ์ท่องเที่ยวมอเตอร์ไซค์ของทำงานหรือสัมภาระครอบครัว มาที่สมรรถนะของ สองพันยี่สิบหก BYD Shark หก สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid Generation สอง ที่หลายคนรอคอยโดยใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้แรงม้ารวมมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าและแรงบิดเกิน หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรซึ่งถือว่าแรงกว่ากระบะดีเซลหลายรุ่นในตลาดอย่างเห็นได้ชัดระบบขับเคลื่อน สี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี แบบอัจฉริยะสามารถปรับโหมดตามสภาพถนนได้อัตโนมัติเช่นโหมดลุยโคลนหิมะทราย หรือโหมดถนนลื่นช่วยให้ผู้ขับควบคุมง่ายขึ้นมากระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่ให้ซับแรงกระแทกดีขึ้นช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้จะบรรทุกหนัก อัตราเร่งของรุ่นนี้ถือว่าโดดเด่นมาก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ภายในเวลาใกล้เคียง หก วินาทีซึ่งเร็วมากสำหรับรถกระบะที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างสูง จุดเด่นอีกอย่างคือการประหยัดน้ำมันรุ่นนี้วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง โดยไม่ใช้น้ำมันเลยทำให้ผู้ใช้ประหยัดค่าเชื้อเพลิงมหาศาลเหมาะทั้งใช้งานในเมือง และเดินทางไกลระบบเบรกแบบ Regenerative ยังช่วยชาร์จแบตเพิ่มขณะเบรก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับรถ อี วี ระดับพรีเมียมจาก BYD ภายในของ BYD Shark หกนั้นเรียกได้ว่าเหนือกว่ากระบะทั่วๆไปหลายระดับด้วยดีไซน์สไตล์รถ เอส ยู วี ระดับท็อปใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นที่กว้าง นั่งสบายทุกตำแหน่งหน้าจอกลางขนาดใหญ่หมุนได้ทั้งแนว ตั้งและแนวนอนตามสไตล์ BYD พร้อมระบบ Infotainment อัจฉริยะที่เชื่อมต่อ ห้าจี และ โอ ที เอ อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ ได้ตลอดเวลามาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบมี ระบบ Navigation แบบ เอ อาร์ และโหมดช่วยขับอัตโนมัติขั้นสูงเช่น Intelligent Cruise Assist และระบบเตือนการชนรอบทิศทาง เบาะนั่งเป็นแบบกึ่งสปอร์ตหุ้มหนัง Nappa ปรับไฟฟ้าได้ทั้งด้านหน้า และด้านหลังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารหลังและช่อง ยู เอส บี ซี ทุกที่นั่งทำให้การเดินทางไกลสบายขึ้นมากคอนโซลกลางมีช่องชาร์จไร้สายกำลังสูง ห้าสิบ วัตต์ ทำให้การใช้งานมือถือระหว่างเดินทางสะดวกสุดๆ พื้นที่เก็บของก็จัดได้ดีมีหลายช่องแยกเป็นระเบียบเหมาะสำหรับคนทำงานหรือคนมีของเยอะ ในด้านราคาของ สองพันยี่สิบหก BYD Shark หก สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นนี้ คาดการราคาอยู่ที่ช่วงระดับคุ้มค่ากว่าคู่แข่งมาก เริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับประเทศ และรุ่นย่อย ซึ่งถือว่าถูกกว่ากระบะไฮบริด หรือไฟฟ้าหลายรุ่น ในตลาดแต่ให้เทคโนโลยีที่ล้ำกว่า และฟีเจอร์ความปลอดภัยแน่นกว่า ในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบช่วยถอยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบควบคุมรถในทางชัน และระบบป้องกันการลื่นไถลที่ทำงานแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิม รวม ๆ แล้ว สองพันยี่สิบหก BYD Shark หก สี่ ดับเบิลยู ดี คือกระบะที่ครบทุกด้านจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูแข็งแรงและทันสมัยกว่ากระบะแบบเดิมๆ สมรรถนะที่แรงเกินตัวระบบไฮบริดที่ประหยัดและขับสนุกภายในที่หรูหราเหมือนขับ เอส ยู วี ราคาแพง และระบบความปลอดภัย ที่ให้มาแบบจัดเต็มเกินค่ายคู่แข่งหลายค่ายหากคุณกำลังมองหากระบะที่ล้ำสมัยใช้ งานได้ทุกสถานการณ์ประหยัดพลังงาน และยังให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริง ๆ ก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบละเอียดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตรถยนต์จากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ